สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้มาอยู่ที่สิงห์บุรีค่ะ มาเที่ยวชม วัดโพเก้าต้นค่ะ แล้วก็อนุสาวรีย์ วีรชนค่ายบางระจันนะคะ เดี๋ยว ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ
เป้พาเดินเข้าทางวัดโพเก้าต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านในค่ะ จะเห็นว่ามีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยจอดรถสะดวกเลยค่ะ เราจะเดินไปทางตลาดย้อนยุคบ้านบางระจันกันค่ะ ด้านหน้าตลาดทำเหมือนค่ายเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวชมตลาดย้อนยุคบ้านบางระจันด้วยกันค่ะ มีสินค้าเยอะเลย
ยืมตังค์ได้โทรมายืมตังค์ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มอไทยกับมานี่ มานานมาพี่พ่อไม่ค่อยได้มา ไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวเอาไปพ่อลูก
นะคะเหมือน จำลองแบบตลาดโบราณ
พี่ๆชาวบ้านที่นี่นะคะ จะแต่งตัวกันย้อนยุคเลยค่ะ
อะไรเหรอ
โยเกิร์ต
อ๋อสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ใช่
กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ศาลปู่โชค นะคะ น่าจะเป็น ปู่โชค เป็นมีรสอะไรมั่งอะคะไอศครีม อ๋อ ไอศครีมม้วน อะไรอร่อยอ่ะ
อร่อยหมด
อร่อยทุกอย่าง เออเอารสโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก็อร่อยนะคะ
เอาเหรอบลูเบอรี่ได้ไหม
ได้ค่ะบลูเบอรี่โยเกิร์ต
บลูเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ อ๋อแล้วก็ผัดบนนี้เหรอคะอ๋อ ไอติมผัดนี่เอง ร้อนๆต้องชิมไอศครีมค่ะ ไอศครีมม้วนก็เป็นไอศครีมผัดบน ตู้น้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวดูวิธีการผัดกันเนาะ ม้วนเป็นแท่งแล้ว น่ากินมากเลย ใส่แก้วแล้วนะคะ โอ้ห้าอัน ไม่เอาเลยได้ไหมคะ
จิ้มเจ้าค่ะ
ไม่รับเลยอ่ะ
แม่รับนะ
ค่ะค่ะ
ซอสมีนะเจ้าค่ะ
เท่าไหร่คะ
59เจ้าค่ะ
59อ๋อ ซอสอะไรดี
คาราเมลช็อกโกแลต นมข้นสตรอเบอรี่
อ๋ออ๋อ งั้น
มีหลายรสนะเจ้าค่ะลูกค้าเลือกรสได้เลยเจ้าค่ะ
ราดท็อปปิ้งหน่อย ขอช้อนอีกอันได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มุมนี้นะคะ เรามาพักซื้ออาหารรับประทานกันก่อนค่ะ เอาแรง เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่อุทยานวีรชนฝั่งตรงข้ามค่ะ ด้านในมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายบางระจันนะคะ ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เดินตามลูกศรนะคะ มีลูกศรให้เรา ดู เดินตามลูกศร อันนี้ก็จะเป็นส่วน วีดิทัศน์ นั่งชมสารคดี ก่อน อันนี้ส่วนที่นั่งชมวีดิทัศน์นะคะ เรามีเบาะให้นั่งเรียบร้อย อย่างดี นี่เรากำลังจะเข้าไปใน ส่วนที่เป็น
ส่วนจะแสดงของ มีเสียงระเบิดอะ เอฟเฟกต์ นี่ มีพื้นที่ การแสดง พื้นที่แสดงรวมพลค่ายบางระจันค่ะตรงนี้ เมืองพรหมนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยเมืองอิน เลื่อยลงมา บ้านโพทะเลเมืองสิงห์ และตรงนี้คือค่ายบางระจันค่ะ เครื่องบินน้ำด้านซ้ายมือนะคะเป็นเส้นทางที่กองทัพพม่าเดินทัพมาที่ บ้านเรานะคะ เมืองวิเศษชัยชาญคือเข้ามาทางอ่างทอง เนี่ยค่ะ พอเดินทัพมาถึงเมืองวิเศษชัยชาญนะคะก็เดินทัพต่อค่ะเดินทัพต่อไปที่ค่ายบางระจันเนี่ยค่ะ เนี่ยกองทัพพม่า เสร็จแล้วพอตีค่ายบางระจันแตกนะคะ ก็ เดินไปที่เมืองสิงห์ต่อเดินทัพไปที่เมืองสิงห์ ค่ะ
เมืองสัน นี่ก็เมืองสัน
ค่ะพอเดินผ่านเมืองสิงห์แล้วก็เข้าเมืองสันค่ะ ค่ะเราเดินข้ามสะพานที่ข้ามแม่น้ำน้อยมานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราจะมาเจออะไร อันนี้เป็นชัยภูมิหมู่บ้านบางระจันเนาะบางระจันเป็น อู่ข้าวอู่น้ำ เนี่ยเป็น พื้นที่ที่มีน้ำ ไหลผ่านเนี่ยค่ะ ทางพม่าก็เลยเข้าทางวิเศษชัยชาญ อ่างทองแล้วก็ เข้ามาผ่าน บ้านบางระจันนะคะ นี่เส้นทาง ค่ะอันนี้แม่ทัพพม่านะคะ โยธาทัพมา จากเชียงใหม่ เข้าตีสวรรคโลกสุโขทัยค่ะ แล้วก็มาตั้งค่ายที่ เมืองวิเศษชัยชาญ ทางชาวบ้านบางระจันก็ ต่อสู้นะคะ
ได้เมืองสวรรคโลก
แล้วก็ ชาวบ้านก็ รวมตัวกันค่ะ มีหัวหน้าหมู่บ้านเนาะ มารวมตัวกัน ตั้งค่ายสองค่าย มีทั้งค่ายใหญ่ค่ายน้อย นี่แล้วก็รวมไพร่พลรวม สรรพกำลังอาหารนะคะ มาตั้งค่ายนี่ เป็นกำแพงค่ายบ้านบางระจันค่ะ เราจะเดินเข้าไปในค่ายนะคะ ภายในค่ายบ้านบางระจัน มีอะไร เราจะได้ยินเสียง คนสวดมนต์เนาะน่าจะเป็นลักษณะว่าการที่ อาจารย์ธรรมโชติเป็น พระที่ได้รับความเคารพนะคะ จากชาวบ้านบางระจันและอันนี้เป็นส่วนตีดาบ ต้องมีการตีดาบทำอาวุธนะคะ แล้วก็มีบ้านเรือนไทยสมัยบางระจันก็เป็น บ้านธรรมดายกพื้นธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีการเรียน หมัดมวย เนาะนายทองแก้ว การเรียนฝึกตนมวย อันนี้ก็จะมี คล้ายๆเป็น นายตรวจที่จะคอยดู ด้านบนค่ายนะคะ ว่าข้าศึกอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจะคอยไปดูอันนี้ภายในค่าย ปึ๊บไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อ นี่บ้านเรือนไทยสมัยก่อนก็มีสุ่มไก่เนาะ นี่มีครกกระเดื่อง สีข้าว เนี่ยค่ะ ก็มีลักษณะ อันนี้ก็เป็นยุ้งข้าว สมัยก่อนเราเก็บข้าวกัน เราก็จะมียุ้งเก็บข้าวไว้อย่างเงี้ยนะคะ ให้อยู่ได้ทำแล้วมียุ้งเก็บข้าวอยู่ได้ทั้งปี อันนี้คือ นี่ค่ะ ที่วัดที่พระอาจารย์ธรรมโชติมา จำพรรษาเนาะที่เป็นหลักชัยให้กับทาง ชาวบ้านได้มีกำลังใจค่ะ ทำศึก นี่นะคะ วัดโพเก้าต้นที่ เข้าไปดูตลาดเมื่อสักครู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นท่านพระอาจารย์ธรรมโชตินะคะ ที่อยู่ที่วัดโพเก้าต้น ด้านในนี้มีกราฟฟิตี้นะคะ เป็นลักษณะว่า ให้มาแบบเป็นเล่นกับภาพอะค่ะ เป็นภาพจำลองเนี่ย น้ำตกไหลจับปลาทาน มีการ
ไปยืนทำท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ากับบรรยากาศ ห้องต่อไปค่ะ อันนี้เป็นการรวมไพร่พลเนาะ ในการหนวดเขี้ยวขุนสันพันเรืองทองแสนใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านที่ มีความสามารถนะคะ ที่ช่วย คุ้มครองแผ่นดินเรา ทั้ง4ท่าน ค่ะ